สวัสดีครับสองนับสี่บารมีบอนจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบสามต้นส่งฟรีมีปลายทางนะครับผมสนใจโทรอะไรเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับพี่บอนกระถาง ห้าจุดห้า หน้าสวยๆครับพี่เดี๋ยวมีเบอร์โทรสวยๆๆน้องก้อยรับสายและตอบแชทไลน์นะครับผมอ่ะต้นนี้ครับพี่เริ่มกันที่เทพบรรพตก่อนสวยๆเลยครับพี่กัดชมพูสวยแล้วไซส์ใหญ่ล้นกระถาง ห้าจุดห้า เลยหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่เทพบรรพตพรหมพิมานสองต้นคู่ในกระถางครับพี่นี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะมีสองต้นในกระถางนะพรหมพิมานหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยแล้วก็ อ่าเทพพสุธาเทพพสุธาครับพี่นี่เลยด่างเหลืองสวยเลยหนึ่งร้อยเทพพสุธาลูกไม้จ้ะลูกไม้ด่างสวยหลากสีครับพี่ตอนอันนี้เขาจะมีความด่างของขาวชมพูเหลืองส้มนะพี่ตอนนี้สวยมากหลากสีแล้วแต่ใบไหนจะออกมาสีไหนนะพี่เนาะนี่เลยจ้ะสองร้อยลูกไม้ด่างสวยหลากสีครับพี่สองร้อยแจมแจมต้นนี้จ้ะแล้วก็ อ่ามณีล้อมเพชรอันนี้หน้าแผงนะพี่หนึ่งร้อยมณีล้อมเพชรหน้าแผงหนึ่งร้อยณเมืองนนท์ต้นนี้จ้ะหน้าแผงเช่นกันครับพี่เขียวด่างชมพูหวานหวานหนึ่งร้อยณเมืองนนท์หน้าแผงครับพี่หน้าแผงส่วนตัวนี้เป็นมณีล้อมเพชรหน้าดั้งเดิมนะพี่หน้าเดิมหน้าเดิมหนึ่งร้อยอันนี้หน้าแผงเห็นไหมความต่างครับพี่ความต่างหน้าเดิมกับหน้าแผงต้นละร้อยเช่นกันจ้ะแล้วก็สีกาญจนาพิเศษครับพี่เจนสองสวยสว่างครับพี่ชมพูหวานหวานเช่นกันหนึ่งร้อยสีกาญจนาพิเศษครับผมอุทยานหลวงราชพฤกษ์หนึ่งร้อยเช่นกันจ้าแล้วก็เพชรเจ็ดสีนี่เลยครับพี่ด่างฮาร์ปด่างฮาร์ปฮาร์ปเคิงฮาร์ปเคิงหนึ่งร้อยจ้ะเพชรเจ็ดสีด้านในรักเอ่ยรักเอ่ยรักเอ่ยครับพี่รักเลยก็แล้วกันหนึ่งร้อยครับพี่รักเอ่ยร้อยเดียวร้อยเดียวรักเอ่ยต้นนี้ เทวีสุริยาครับพี่เทวีสุริยาสวยๆหนึ่งร้อยจ้ะหน้าด่างชมพูสวยหวานครับพี่เทวีสุริยาร้อยเดียวครับผมสตรอเบอรี่สตาแผงครับพี่นี่เลยเขียวป้ายสวยๆครับพี่สตรอเบอรี่สตาแผงหนึ่งร้อยห้าสิบต้นนี้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยยังแจ่มเลยนะยังแจ่มยังแจ่มครับพี่สตรอเบอรี่สตาแผงร้อยห้าสิบครับผมมา ด้านนี้ ด้านนี้ด้านนี้ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ลูกไม้นี่เลยใบป้อมๆครับพี่ด่างชมพู หนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่ลูกไม้ด่างชมพูใบป้อมต้นนี้ต้นนี้จ้ะแล้วก็อ่ามณีจันทร์มณีจันทร์ครับพี่ด่างสวยๆเม็ดชมพูนะมีเริ่มมาแล้วมณีจันทร์หนึ่งร้อยครับพี่หลอดใหม่มาแล้วหลอดอย่างแจ่มเลยมณีจันทร์ ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวครับพี่รักเอ้ยนี่เลยเจอสวยๆอีกหนึ่งต้นครับพี่รักเอ้ยรักเอ้ยมีสองต้นคู่ในกระถางนะพี่เนาะต้นต้นนี้ที่ผมขึ้นไปต้นแรกก็เป็นมีสองต้นนะพี่นะสองต้นคู่เช่นกันร้อยเดียวแล้วก็ต้นนี้รักเอยครับพี่หนึ่งร้อยมีสองต้นในกระถางเช่นกันเช่นกันมีขึ้นไปต้นที่สองแล้วกันเนาะรักเอยหนึ่งร้อยต้นที่สองจ้ะสองต้นคู่ ในกระถางกระถางจ้า เพชรบ้านปทุมครับพี่นี่เลยใหญ่ๆฮาร์ปเครื่องฮาร์ปเครื่องเพชรบ้านปทุมหนึ่งร้อยครับพี่ตัวนี้นะตัวนี้นะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเพชรบ้านปทุมครับผมเลกาซี่สวยขยี้ใจเอาไปหนึ่งร้อยครับพี่เลกาซี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยแล้วก็ต้นนี้ครับพี่โรสโรสนี่เลยโรสสวยใบใหญ่เบอเริ่มเทิมเลยครับพี่นี่เลยสวยหวานด่างชมพูใบล้นฝ่ามือเลยต้นนี้สามร้อยครับพี่โรสใหญ่ๆครับพี่นี่เลยใหญ่สุดในละแวกนี้แล้วใบเบ้อเร่อมากนี่เลยจ้ะพี่ มือทาบครึ่งใบเองโรสสามร้อยต้นนี้จ้ะและด้านนี้ปีศาจแดงครับพี่สวยสวยต้นนี้ต้นนี้จ้ะสองร้อยครับพี่ปีศาจแดงปีศาจแดงสวยๆด่างแจ่มๆต้นนี้นี่ใบใหม่มาแล้วครับพี่นี่ใบใหม่ล่าสุดปีศาจแดง สวยๆสองร้อยต้นนี้จ้ะแล้วก็แม่ฟ้าหลวงโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้ามากต้นนี้อ่ะด่างสวยด่างแจ่มเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ นี่ต้นนี้ครับพี่แม่ฟ้าหลวงหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยแม่ฟ้าหลวงดาราดารานพรัตน์ครับพี่ต้นนี้ดารานพรัตน์นี่เลยหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยดาราดาราดารานพรัตน์ส่วนด้านในเป็นดาราเช่นกันครับพี่แต่ว่าเป็นดาราลายไฟนะพี่นี่เลยใบเขาจะเป็นลายๆแบบนี้นะมีเนาะนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะดาราลายไฟหนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยดาราลายไฟครับผม เมืองเกาะเกร็ดแผงครับพี่ตัวนี้เมืองเกาะเกร็ดแผงนะพี่แผงเพราะว่าเขาจะเป็นออกสีออกด่างม่วงแบบนี้แบบนี้ครับพี่นี่เลยจากสีออกด่างม่วงนะเมืองเกาะเกร็ด แผงด่างม่วงต้นนี้ครับพี่สามห้าศูนย์ครับพี่สามร้อยห้าสิบเมืองเกาะเกร็ดแผงด่างม่วงสวยๆตัวนี้แล้วก็ลูกไม้จ้าลายมุกลูกไม้ครับพี่ด่างเข้มเข้มสวยสวยครับพี่นี่เลยสีสุดมากตัวนี้ลูกไม้ด่างเข้มๆครับพี่สามร้อยสวยสวยครับพี่นี่เลยจ้ะลูกไม้เดี๋ยวผมยกมาให้ดูดีกว่านี่ด่างเข้มขนาดนี้ครับพี่สวยๆเลย สามร้อยลูกไม้ด่างเข้มๆอ่าแสงจันทร์แสงจันทร์ครับพี่สี่ห้าศูนย์สวยอ้วนกลมนี่เลยหน้าส้มส้มเหลืองเหลืองทองทองนะพี่นะสี่ร้อยห้าสิบแสงจันทร์ครับพี่ใบอ้วนปุกปักศิราแผงศิราหุ้มทองครับพี่แผงสองร้อยครับพี่นี่เลยหน้าแดงๆต้นนี้ต้นนี้จากศิราแผงสองร้อยจ้าแล้วก็มีโซนตรงนี้เป็นอ่าไม้เมล็ดนะพี่เนาะเดี๋ยวผมคัดให้ต้นไหนดีวะต้นไหนดีต้นไหนดีครับพี่ต้นนี้ไหมต้นนี้ไหมหน่อเต็มเลยมีเดี๋ยวนะผมยกดีกว่า นี่เลย ไม้เมล็ดครับพี่ด่างสวยๆครับพี่ดูหน่อมีหนึ่งสอง ประมาณสามหน่อนะพี่ที่เห็นนะสองสองถึงสามหน่อนะพี่เนาะต้นนี้ลูกไม้เมล็ดห้าร้อยสวยๆเลยต้นนี้อ่ะนี่เลยจ้ะพี่ห้าร้อยลูกไม้เมล็ดครับพี่เมล็ดพร้อมหน่อสวยๆนี่เลยจ้ะต้นนี้ต้นนี้ครับพี่ห้าร้อยสวยๆพร้อมหน่อไปพร้อมหัวคุ้มๆอันนี้ถ้าไม่แยกก็เอาไปเลี้ยงฟอร์มกอนะพี่นะเอาไปเลี้ยงแบบว่าลงทำเป็นฟอร์มกอลงกระถางใหญ่ไปเลยครับพี่ สวยๆลูกไม้ เมล็ด ห้าร้อยจ้า บอนสีสวยตับพระจันทร์ต้นนี้ครับพี่คอนมูลคอนมูลเป็นบอนสีพระจันทร์อ่าข้าวโพดใช่พี่นะข้าวโพดข้าวโพดเออจะเหลืองเหลืองเหลืองเขียวเหมือนข้าวโพดแบบนี้เลยคอนมูลหกร้อยครับพี่สวยๆไซส์ใหญ่กระถางหกนิ้วนะหกล้นหกล้นครับพี่หกร้อยคอนมูลบอนสีสวยตับพระจันทร์จ้า ใบกลมกัดสีสวยแล้วครับพี่ขุมทองขุมทองต้นนี้ครับพี่ขุมทองขุมทองนี่เลยจ้ะหนึ่งร้อยขุมทองใบกลมกัดสีสวยแล้วต้นนี้ศิราครับพี่ศิราแผงนี่เลยด่างด่างแบบแปลกๆนะพี่นะชมพูขาวชมพูเข้มชมพูอ่อนแล้วก็ชมพูตัดชมพูเข้มอีกทีนะพี่ศิราหุ้มทองแผงต้นนี้ครับพี่อ่าผมเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมดูก่อนอ๋อหลอดมาแล้วหลอดมาแล้วครับพี่สองร้อยต้นที่สองนะพี่นะขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งศิราแผงอันนี้สองร้อยต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองสตรอเบอรี่สตาร์แผงอันนี้ก็ขึ้นไปแล้วตอนนี้ต้นเดียวกันพี่ผมเมื่อกี้ผมอยู่มุมตู้ฝั่งนู้นนี่เลยให้ดูใกล้อีกทีแล้วกันนี่เลยจ้ะสตรอเบอรี่สตาร์แผงแผงสวยแผงสวยจ้าอ่า ด้านนี้ณเมืองโนนณเมืองโนนครับพี่สวยสวยนี่เลยอันนี้หน้าเดิมหวานๆครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยณเมืองนนท์หน้าเดิมครับพี่มีทั้งหน้าแผงและหน้าเดิมนะหน้าหน้าแผงก็ขึ้นไปแล้วเนาะสุดปรารถนานี่เลยครับพี่กัดเม็ดสีมาสวยแล้วครับพี่สุดปรารถนากระถาง ห้าจุดห้า ลนลนครับพี่สวยมากต้นนี้หนึ่งร้อยห้าสิบสุดปรารถนาครับพี่นี่พี่ดูใบใหม่มาแทบทั้งใบแล้วเนาะยิ่งใบใหม่ยิ่งกัดสีสวยเข้มครับพี่สุดปรารถนาร้อยห้าสิบสวยๆจ้าแล้วก็ม่านเศรษฐีนี่เลยครับพี่สะโพกผายใบเดียวครับพี่อยู่ตระกูลใบหอกนะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยครับพี่ด่างชมพูม่านเศรษฐีครับพี่ม่านเศรษฐีต้นนี้ปีกหงปีกหงครับพี่กัดสีสวยแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเม็ดแดงฉ่ำมากครับพี่ต้นใหญ่ไซส์โตปีกหงปีกหงร้อยห้าสิบครับพี่แล้วก็ต้นนี้เหนือดวงจ้ะเหนือดวงเหนือดวงป้ายแจมแจมครับพี่หลอดไปมาแล้วหลอดใหม่มาแล้วให้ดูหลอดดูหลอด นี่หลอดใหม่ครับพี่ร้อยห้าสิบ เหนือดวงครับพี่เหนือดวงหนึ่งห้าศูนย์ครับพี่มีเลกาซี่หนึ่งต้นต้นนี้ก็แจ่มมากเลกาซี่ครับพี่ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งอันนี้เป็นหนึ่งร้อยต้นที่สองแล้วกันฟอร์มกำลังสวยเลยหนึ่งร้อยเลกาซี่ครับพี่ต้นที่สองจ้ะแล้วก็บัวสวรรค์ครับพี่นี่เลยใบกลมๆครับพี่ ขาวตัดด่างชมพูหนึ่งร้อยครับพี่บัวสวรรค์หลวงตาเมือง หนึ่งร้อยครับพี่หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหลวงตาเมืองครับพี่ต้นนี้สุดแจ่มจัดอ่ะฟอร์มเต็มครับพี่หลวงตาเมืองร้อยเดียวจ้า หน้าเหลืองตัดม่วงครับพี่หน้าม่วงตัดเหลืองสวยสวยต้นนี้จะอาศิราแผง สอนครับพี่ศิราแผงสอนศิราแผงสอนนี่เลยครับพี่หน้าเหลืองตัดม่วงสวยมากต้นนี้ครับพี่หลอดใหม่มาแล้วหลอดใหม่เอากลางแล้วกลางแล้วนี่เลยยังพุ่งขึ้นไม่สุดครับพี่สองร้อยศิลาแผงสอนศิลาแผงสอนครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองตัดม่วงอย่างสวยอย่างสวยต้นนี้ครับผมอ่ะแล้วก็ อันนี้นะมันผมขึ้นไปแล้วอันนั้นเป็นไซส์อีกไซส์หนึ่งนะพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคัดอ่ะลูกไม้ลูกไม้นี่ผมจะมาขึ้นตัวนี้ลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ใบว้าวๆพี่เขาเรียกว่าใบผิวใบผิวนี่พี่ดูขอบใบนี่ใบเขาจะไปผิวเหมือนอ่ะถ้าใครเคยเล่นบอนเก่าครับพี่จะให้นึกหน้าประมาณแบบนางผิวอะไรพวกนู้นนะมีตระกูลนู้นนะมีนะผิวแต่อันนี้คือเป็นลูกไม้ด่างนะพี่ลูกไม้ด่างใบผิวพร้อมหน่อเดี๋ยวให้ดูตัวแข้งดูหน่อนี่หน่อนะพี่ หน่อด่างสวยหน่อด่างสวยอันนี้ก็หน่อนี่ก็ใบหน่อครับพี่ ด่างชมพูเหลืองเลย สามร้อยห้าสิบครับพี่ลูกไม้ ด่าง นี่เลยครับพี่ใบผิวๆด่างสวยๆพร้อมหัว พร้อมหน่อครับพี่สามร้อยห้าสิบต้นเดียวมีให้ต้นเดียวมีให้ต้นเดียวไม่มีแล้วตรงนี้ครับพี่นี่ดูไม่มีแล้วนะมีให้ต้นเดียวครับพี่อ่ะบังเกิดเกล้าสวยต้นใหญ่เลยให้ต้นใหญ่เลยหนึ่งร้อยห้าสิบครับพี่บังเกิดเกล้าเบลเริ่มเบลเริ่มครับพี่ป้ายสวยอย่างแจ่มบังเกิดเกล้าหนึ่งห้าศูนย์ครับพี่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบังเกิดเกล้าและด้านนี้โรสโรส โรสแผงสวยหน้าหวานครับพี่โรสแผงสวยหน้าหวานนี่เลยต้นนี้ครับพี่สี่ร้อยห้าสิบหน้าแผงนะจ๊ะหน้าแผงต้นนี้แผงสวยๆโรสแผงครับผมแล้วก็มีปีศาจแดง สองร้อยต้นที่สองครับพี่ขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะอันนี้ต้นที่สองต้นที่สองปีศาจแดงครับพี่หน้าด่างสวยๆเช่นกันจากสองร้อยต้นที่สองกู๊ดรักหรือแปลว่าโชคดีครับพี่กู๊ดรักกู๊ดรักสวยไซส์ใหญ่ต้นนี้สองร้อยครับพี่กู๊ดรักใหญ่ๆ นี่เลยหน้าด่างเหลืองกู๊ดรักหรืออีกชื่อที่แปลเป็นไทยก็โชคดีครับพี่สองร้อย สองร้อยสวยๆต้นนี้แล้วก็มีเทวาอะ เทวาสุวรรณครับพี่เทวาสุวรรณนี่เลยสวยๆครับพี่สามร้อยด่างสวยเม็ดสีแจ่มมาแล้วต้นนี้ต้นนี้จะพี่เทวาสุวรรณหลอดใหม่มาแล้วครับพี่ปิ่มมาแล้วนิดนึงอ่ะฟอร์มเต็มสวยๆครับพี่สามร้อยเทวาสุวรรณครับผม